สามชั้นเกรียมเกรียม เราไปจุ่มกับมันกุ้ง
โห มันฉ่ำอ่ะ
มีความหมูสับไข่และผัก
เออ จิ้มลงไปอย่างเงี้ยกับมันกุ้งอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยจ้ะแล้วต่อด้วยน้ำจิ้ม
เลย อ๋อจิ้มสองรอบ
ใช่สองรอบคุณคือดูทุกคนมันจะฉ่ำแบบ
โอ้โหมันเลยอย่างนี้เห็นไหม
เป็นไงแม่ ฉ่ำใช่ไหมบอกแล้วว่าเลิศ
มันกุ้ง กับหมูหมัก สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel อีกแล้ว คุณผู้ชมวันนี้ก็เป็นการกลับมาเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการของซีรีส์หมูกระทะบ้านเพื่อนของเรานะคะเรียกได้ว่าหายกันไปนานมากเลยคุณผู้ชมเพราะว่ามันมีโควิดโคใจต่างๆนะคะวันนี้ก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่ภูมิใจนำเสนอหมูกระทะบ้านเพื่อนคุณผู้ชมอาจจะเอ๊ะมองซ้ายมองขวามันคุ้นๆเหมือนอยู่บ้านข้าวเม่าพอดีว่าเพื่อนคนนี้นางอยู่คอนโดนะคะก็ไม่เหมาะกับการกินหมูกระทะเท่าไหร่เพราะว่าควันก็จะคละคลุ้งห้องกระเทยไปหมดเลยคุณผู้ชมดังนั้นวันนี้นางก็เลยยกข้าวของมากินที่บ้านเราวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือ tony ton ค่ะคุณผู้ชม
เย้สวัสดีครับต้องลุกป่ะแม่อ่ะลุกไหม
ต้องลุกเหรอเอาลุกเหรอ
อ่ะลุกเออก็ลุกก็ได้
โทนี่ต้นเนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดัง
อืม
เป็นเน็ตไอดอลนะที่มีคอนเทนต์ไวรัลมากมายในแฟนเพจนะก็คือแชร์กันลืมล่ำ
อ่า อ่า เออ
กรุ๊ปต่างๆก็คือพูดถึงตลอดเวลา เรียกว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่อยู่ในกระแสวันดีคืนดีก็ออกมาไลฟ์สดร้องไห้
อ่า
หัวทิ้งก็ร้องไห้ไลฟ์สดคือ
ดาราไงแม่ดาราเออ
เรียกได้ว่าเป็นคนที่สร้างกระแสตัวเองเก่งมาก
เออ
จริงๆแล้วเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉันคิดไว้เป็นคนสุดท้ายเลยที่จะเอามาออกช่องฉัน
เพราะว่า
เพราะว่าคุณผู้ชมคือ
อืม
tony ton เนี่ยต้องยอมรับว่าต้นเนี่ยเขาจะทำคอนเทนต์แบบคล้ายๆชูรักชูรส ในรูปแบบที่ต่ำตมกว่า
<laughs>
<laughs> คือเขาจะแบบชอบเอาผู้ชายมาแบบลวนลามสัมภาษณ์ต่างๆอะไรเงี้ย
เออ อ่า อ่า
ใครที่คิดว่าเขาว่าชอบลวนลามผู้ชายแล้วไปดูช่อง
คิดถูกแล้วค่ะ <laughs> เออ
tony ton แล้วผู้ชมจะรู้เลยว่าช่องเราคือเทเลทับบี้ กลายเป็นเทเลทับบี้ไปเลยพอไปดูช่องโทนี่ต้นนะคะ
<laughs> ไม่แต่คือจะบอกขอแก้ตัวคือในภาพในโซเชียล
อะไร
tony ton จะดูแรงกว่าแต่ในชีวิตจริงคือเม่ามอยคือแรงกว่านะแรงกว่าจริงๆเออ
แต่ โอ้ โห เธอลืมไปแล้วหรอว่าเนี่ยคือช่องฉัน
อ่า
ทุกอย่างที่เธอพูดมันตัดออกได้
<laughs> เออว่ะ
เธอพูดไปเธอก็เหนื่อยเปล่า
เขาเป็นคนดีครับ
มันจะเหลือแต่สิ่งดีๆในตัวฉันคุณผู้ชมวันนี้นะคะหมูกระทะ
เอออ่า
tony ton เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเน็ตไอดอลแบบสายแบบชูรักชูรสอ่ะ
อืม เออ
เขาจะมีหมูกระทะแบบไหน ปกติเนี่ยเป็นแขกรับเชิญช่องอื่นบ้างไหม
น้อย
น้อยมาก
ส่วนใหญ่คือเอาคนอื่นมาแกง
ปกติจะชอบเอาผู้ชายมาแบบว่า
อืม มา
กี่นิ้วบ้างอะไรบ้างคุณผู้ชมคือ ไม่ไหวรับไม่ได้
<laughs> เออ
เราจะไม่พูดถึงคอนเทนต์ช่องนั้นเพราะว่าแบบ
อืม
รับไม่ได้จริงๆแต่ใครอยากจะไปดูก็ไปดูได้ในช่อง tony ton นะคะ
อ่า
วันนี้เดี๋ยวเรากินหมูกระทะกัน
ครับ
เป็นหมูกระทะ แบบฉบับของ tony ton เดี๋ยวมาดูกันคุณผู้ชมหิวมากก่อนไปกินอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยด้วยนะคะแล้วก็ตามไปกดไลค์กด Subscribe ช่อง tony ton ด้วยมีทั้ง Facebook Fanpage แล้วก็มีทั้ง YouTube เลยนะใครเป็นกันเลยเนี่ยรับรองว่าจะต้องชอบถูกใจกับจริต
ครับ อ่า
ของนางเพราะว่าแฟนเพจนางถูกใจกันเลยนะคะมีแต่กันเลยทั้งนั้นเลย
ใช่ ใช่
ชริงค่ะเรามาอยู่ตรงหน้าเตาเรียบร้อยคุณผู้ชมก่อนที่จะกินนะคะหมูกระทะมื้อหนักๆแบบนี้ tony ton เตรียมเป็นหมูสามชั้น
อืมใช่หมูสามชั้นแล้วก็หมูหมัก
เป็นหมูหมัก หมักกระเทียมพริกไทยมาน่ากินมากมื้อหนักๆแบบนี้คุณผู้ชมเขาต้องขอทานอาหารเสริมของตัวเอง
อืม อืม
เป็นแบรนด์ที่เข้ามากับกัจจัง develop มา1ปีเต็มนะคะก็คือถ้าใครติดตามช่องเราก็จะรู้ว่าพูดถึงมานานมากนะคะแต่ว่าเราปรับสูตรพัฒนาสูตรอะไรเงี้ยปรับไปปรับมากันมาเป็นปีเลยกว่าจะออกมาได้นะคะออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะก็คือคินดูนั่นเองกินดุแค่ไหนต้องมีคินดู
มันดียังไงแม่
คืออย่างนี้คือแรกเริ่มเลยอ่ะปีที่แล้วอ่ะคือพวกฉันอ้วนเป็นหมูเลย
อืม เออเห็นรูปอยู่
พอยมันก็เลยแบบฉันกับกัจจังก็ใส่แมสใส่แว่นดำใส่หมวกแล้วก็ไปเดินตลาดน้องตลาดนัดอะไรเงี้ยที่มันจะขายยาลดน้ำหนักแบบ
อืม อ่า อืม อ่าเออเออเออ
แล้วก็ไปกว้านซื้อมาเว้ย
หรอเออเออเออ
แล้วก็เอามากินปรากฏว่ามันอ๋อง
หรอ
กระเทยกับชะนีก็คืออ๋องไปเลยแบบมึนนอนไม่หลับแบบ
เออเออ เออ
ใจเต้นแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ได้แล้วเราก็เลยไปคุยกับโรงงานคุยกับเภสัชคุยกับ developer ว่าเราอยากได้อาหารเสริมที่เรายังกินอร่อยเหมือนเดิมแต่อยากได้ตัวช่วยมาช่วยแบบ
อืม อืมอืม อืม
block burn
อ่า
มันก็เลยออกมาเป็นตัวนี้คุณผู้ชมครับคินดูเป็นอาหารเสริม
อ่า
ลดน้ำหนักคือ ส่วนผสมเนี่ยมีเยอะมากไปดูกันเอาใน LINE แอดนะที่ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วก็ปักหมุดเอาไว้นะเพราะว่าแต่หลักๆเนี่ยมันจะช่วยลดการดูดซึมแป้งและไขมัน
อืม อืม
แล้วก็ช่วยเร่งการเผาผลาญ
อ่า
มันจะทำให้เราผอมลงที่สำคัญคือมันจะมีส่วนช่วยในการ ดีท็อกซ์เอาไขมันสะสมตามผนังลำไส้ของเราไปด้วยมันจะช่วยเอวคอดเร็วสัดส่วนมันจะชัดมากยิ่งขึ้น
อุ้ย
แล้วก็ที่สำคัญคือเนี่ยด้วยคุณภาพทั้งหมดนี้อย.เนี่ยนะคะ
อืม
เราใส่ไปเต็มๆเลย1กล่องมี15แคปซูล
โหเยอะมาก
ถูกต้องคือปกติเราก็จะใส่กัน10แคปซูล 5 แคปซูลอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่เออ
เราใส่ไปเลย15แคปซูลเพราะว่าเราอยากให้เห็นผลชัดเจนตั้งแต่กล่องแรกเขามาไม่มั่นใจว่าที่คุณผู้ชมดูอยู่ตอนนี้ล็อตที่2มันหมดไปหรือยัง
อืม
ล็อตแรกหมดไปแล้วนะคะหมดกลางอากาศเลยไลฟ์สดกับกัจจังแค่ครั้งเดียว
อืม
LINE แอดแตกหมดกลางอากาศเลยล็อตที่2เนี่ยก็ใกล้จะหมดแล้วล็อตที่2นี่ตอนนี้เหลือประมาณ400กว่ากล่องเท่านั้นเองแต่ว่าของยังไม่เสร็จของจะเสร็จวันที่เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยคุณผู้ชมเอาไปว่าใครสนใจนะคะ
อืม อืม อืม
add ไลน์แอดไปถามแอดมินเพราะว่าไม่รู้ว่าคลิป on เมื่อไหร่สถานการณ์ของสต็อกตอนนี้จะเป็นยังไงที่สำคัญคือข้าวเม่าเองอ่ะจะต้องมีติดตัวกันไว้กับกัจจังประมาณคนละ10กล่องเพราะว่าขาดไม่ได้
อืม อ่
เรารู้สึกว่าเราเป็นคน enjoy eating
อ่า
เรากินอาหารเสริมที่มันทำให้อิ่มไม่ได้นึกออกไหม
อ่าอ่า
อิ่มแบบกินข้าวไม่ได้หรือไม่หิวเนี่ยไม่ได้เพราะว่าเรา
อ่า
enjoy eating
อืม
คือเรามีความสุขกับการกิน ดังนั้น
ก็ต้องมีไว้
ถูกต้องคุณผู้ชมคะกินดุแค่ไหนถ้ามีคินดูก็สบายใจนี่
เลิศเวอร์
บอกเลยว่าภูมิใจนำเสนอไม่ได้ตั้งใจทำมาเอาเงินเพราะว่าเราใช้เวลาถึง1ปีเต็มคุณผู้ชมถ้าคนอยากได้เงินน่ะไม่ต้องปรับสูตรเยอะขนาดนี้
อืม จริง
รีบๆทำรีบๆเขียนออกมาขายแล้วก็รีบๆเอาเงินโกยๆไปแต่ว่าเราตั้งใจทำมากินเองดังนั้นสำหรับคนที่สงสัยว่าคุณข้าวทานเยอะมากทำไมไม่อ้วนเลยหรือว่ากระจังทานเยอะมากทำไมไม่อ้วนเลยคินดูค่ะคือ
อืม อืม
คำลับของพวกเรานะคะ สนใจทักไลน์แอดไปแอดคินดูนะคุณผู้ชมบางทีเขามาเข้าไปตอบเองแต่เรามีแอดมินคอยตอบอยู่สงสัยอะไรถามได้เลยค่ะอ่ะไหนเธอเล่าซิว่าหมูกระทะของเธอเนี่ยมันพิเศษยังไง
คือเวลากินหมูกระทะนะปกติรู้สึกแบบถ้ากินหมูกระทะธรรมดาทั่วไปมันไม่ค่อยสะใจอ่ะด้วยความที่ตัวเองอ่ะเป็นคนชอบกินแบบอะไรที่แบบมันๆเยอะๆหรืออะไรเงี้ยเข้าใจใช่ป่ะเราก็เลยลองเอาแบบหมูกระทะเนี่ยที่ย่างย่างย่างมาจิ้มกับแบบหัวมันกุ้ง แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มอีกก็ได้แล้วพอกินแล้วแบบมันคือมันก็จะแบบมันแบบมันแตกมันฉ่ำในปากเข้าใจใช่ป่ะเออคือวันเนี้ย
เอาจริงนะ
อืม
เคยกินแล้วหมูกระทะมันกุ้งมันปู
อืม
เป็นหมูกระทะนบลักแต่อันนั้นนางเป็นแบบมันกุ้งมันปูแบบทรงเครื่อง
อ่า
ซึ่งอันนั้นเขาจะเป็นแบรนด์ homemade
อืม
ของเธอนี่เข้าถึงง่ายกว่าถูกไหม
ใช่คือสามารถหาซื้อได้แบบซูเปอร์มาร์เก็ตเลยทั่วไปอืม
อ่ะไม่ใช่สปอนเซอร์ด้วยคุณผู้ชมแต่ว่าเพื่อป้องกันคุณผู้ชมถามนะคะ
อืม
แล้วเดี๋ยวจะต้องมาคอยตอบกัน
อืม
วันนี้ยาย tony ton ใช้มันกุ้งเสวยตราพันท้ายนรสิงห์
อืม ใช่
นะ
อืม
ซึ่ง สีน่ากินมากอ่ะเข้ามาดูนี่
ดูดิ เออดูมันแบบมันแน่นมันฉ่ำมันจุกอ่ะ
แล้วคือไขมันเยอะขนาดนี้ทั้ง3ชง3ชั้น
เออทำไงอ่ะ
ไม่มีคินดูก็ตายสิ
ขอกินได้ป่ะ
เอ้ยฉันลืมฉันก็ยังไม่ได้กินเลย
อืม คือผู้ชายก็กินได้ใช่ป่ะผู้ชายแบบเก้งอะไรอย่างเงี้ยก็กินได้
อ่ะฉันให้เธอลองกิน ผู้ชายกินได้ กินได้1เม็ด
อุ้ยผอมเลยอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมถึงได้บอกว่าช่องนี้เชื่อถือไม่ได้เป็นช่องตอแหล
เล่นด้วย <laughs> กินแล้วมันไม่ได้ทำให้เราอิ่มง่ายเนาะคือเราสามารถยังกินได้ปกติเลยใช่ป่ะ
มันจะมีส่วนของมะม่วงแอฟริกา
อุ้ยเลิศ
ที่ช่วยลดความอยากอาหารนิดเดียวไม่ได้ทำให้เราเบื่ออาหาร
อ่าก็คือกินได้ปกติ
แต่ทำให้เราไม่กินจุกจิก
อ่าเออเลิศว่ะ
นี่คือส่วนสำคัญ
เลิศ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 1 ปีอะคิดดู
แล้ว1ปีอ่ะก็คือกว่าส่วนผสมจะลงตัวก็ประมาณ
อืม อืม
8-9 เดือนแล้วอ่ะแล้วใช้เวลาอีก3เดือนในการผลิตบวกกับแพคเกจจิ้ง
แต่เลิศเลิศเลิศจริงนะ packaging คือเลิศมาก
วันนี้น้ำจิ้มเราใช้น้ำจิ้มสุรีนะคะเพราะว่าถ้าใช้น้ำจิ้มพันท้ายอีก
อ่า
เดี๋ยวมันแบบไม่ balance สุรีใช้เป็นสุรีน้ำจิ้มเผ็ด
อืม
อันนี้เป็นน้ำจิ้มสุกี้ที่เขาชอบที่สุดนะ
อืม
สิ่งนี้คือผักบุ้ง ปกติเธอกินหมูกระทะบ่อยไหม tony ton
ปกติอะกินไม่ค่อยบ่อยเพราะเอาอีกพูดตรงๆว่าก็กลัวอ้วน ก็เลยแบบไม่ค่อยกินบ่อยแต่ก็กินบ้างไม่ใช่ว่าเรา
ต้นอายุเท่าไหร่นะ
ต้นหรออายุ20 25ครับอันนี้ต้องใช้น้ำมันไหมครับ
อะไรนะคือรู้สึกว่ามันติดกระทะเหรอเอาจริงแล้วมันไม่ติดหรอกใส่ลงไป
ใช่ อืม
ฉันจะกินหมูหมักเหรอฉันกินสามชั้นลงสามชั้นให้หน่อย
อ่ะได้อุ้ยกินสามชั้นอย่างนี้เลยเหรอ
อย่างเดียวฉันกินสามชั้นอย่างเดียว
ตายแล้วเลิศมาก
แต่ก่อนน่ะ
อ่า
กินไม่เป็นเว้ย
อืม
แล้วพอมาลองกินเอ้าอร่อยนี่หว่าหลังจากนั้นไม่กินเลยจ้ะไม่กินหมูหมักเลยกินแต่สามชั้น
ไม่กินหมูหมัก สามชั้นเท่านั้นแล้วอันนี้ถามความคิดเห็นนะถ้าสมมติเรามีแฟนแล้วเราเปย์แฟนเราผิดเปล่าเออ
จริงๆอะไม่ผิดแต่ว่าพี่อะเป็นคนที่เป็นคนระแวงคือถ้าเกิดว่าใครทำท่าเหมือนอยากจะได้ของเราอะเราจะระแวงแล้วว่าเขาเข้ามาเพราะว่าหวังเงินอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเอาจริงๆเป็นคนโชคดีไม่ค่อยมีคนแบบลักษณะนั้นเข้ามา
อ๋อเหรอคือส่วนใหญ่เข้ามาก็คือจริงใจกับเรา
ส่วนใหญ่เข้ามาก็ดูไม่ได้หวังเงินอะหรือถ้าหวังเงินก็เนียนมากจนเราดูไม่ออกอะ
อืม เขาหวังบ้านเขาหวังรถแม่เขาไม่ได้หวังเงินหรอก
ซึ่งก็ไม่เคยมีใครได้นะ เอาดีๆ
<laughs> จริงหรือไม่จริงหรือไม่ถามได้ไหม <laughs> คุณเม่ามอยหมดกับผู้ชายประมาณที่แสนกว่าบาทอย่างต่ำต้องแสน
ถามว่าอะไร เอาจริงเธอ
อืม
ถ้ามีแฟนนะแสนมันน้อยไปปะ
อืม
ไม่คือพูดตรงๆคืออย่างนี้
อ่ะอันนี้ขอถามก่อนถ้าสมมติว่า
ถ้า support แฟน support แฟนหมายถึงว่า
อ่า
กินเที่ยวแล้วเราออกอะ
อืม
แสนหนึ่งมันไม่พอหรอกบ้าไปเที่ยวครั้งหนึ่งนอนพูลวิลล่าตั๋วเครื่องบินเท่าไหร่แล้ว
คือเราเป็นคนเราคือสาย support อยู่แล้วใช่ป่ะแบบเราไปเราก็เราจ่ายให้ได้เราไม่มีปัญหา
คืออย่างนี้ เราไม่ได้เป็นสาย support แต่ว่า
อืม
เราชอบแฟนที่หน้าตาดี
อ่า
พอแฟนหน้าตาดีส่วนมากไม่ได้มาพร้อมความรวยเขาก็จะทำงานมีพอมีพอกินของเขา
อ่า อ่า
แต่เราเที่ยวเดือนละ3รอบอย่างเงี้ยนอนพูลวิลล่าอย่างเดียวอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นยูทูบเบอร์เนาะ
อืม อืมอืม
เราก็ทำคอนเทนต์ด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ยแค่เขาไปเที่ยวกับเราได้ก็คือ
อืม
ดีแล้วอะมันก็ควรจะออกเพราะมันเป็นคอนเทนต์ช่องเราด้วยนะอันนี้พูดตามตรง
อ่าเออเออก็จริงนะ อุ้ยมันสุกเร็วเนาะ ฉ่ำๆ
เราควรจะใส่ก่อนกินหรือใส่ย่างลงไปเลย
วิธีกินนะไอเนี้ยเหรอ
มันกุ้งเนี่ย
ไม่คือจริงๆมันทำได้ทั้งสองแต่จะแนะนำวิธีแรกก่อนอ่ะ
วิธีแรกคือ
วิธีกินพี่เม่ามอยกินให้อร่อยเอาแบบมันแบบฉ่ำๆแล้วจิ้มลงไปอย่างเงี้ย
ช่ำๆเลย
กับมันกุ้งอย่างเงี้ยอย่างนี้เลยจ้ะแล้วต่อด้วยน้ำจิ้ม
อ๋อจิ้มสองรอบ
ใช่สองรอบคุณคือดูทุกคนมันจะฉ่ำแบบ ฉ่ำแบบฉ่ำเวอร์อ่ะแม่
กินเข้าไป
โอ้โห แม่ชอบกินผัก
มันกุ้งแบบนี้ไม่เคยลองชิมผู้ชมมาลองดู
อืมอร่อยมาก
อันนี้เป็นมันกุ้งนะ
อืม
กินมันจุ่มมันกุ้งลงไป
ฉ่ำๆไหมแม่
ฉันจะเน้นเอามันคีบมันขึ้นมา
อื้อหือ
กับน้ำจิ้ม
ต้องจิ้มแบบฉ่ำๆแม่
เฮ้ย
อีกรอบ
มันกุ้งพันท้ายก็คือเลิศแล้วนะ
อืม
แพงปะ
ไม่แพง
เดี๋ยวซื้อมาเท่าไหร่
160 บาท
ต่อกระปุกเหรอ
กระปุกแล้วมันแน่นมากดูดิดูมันไม่ได้มีแค่น้ำนะมันคือแบบ
เราคีบมันขึ้นมา
อืม
มันจะอยู่อย่างนี้เห็นปะ
อื้อหือ
มันจะอยู่อย่างนี้เห็นปะ
เป็นไงแม่ ฉ่ำใช่ไหมบอกแล้วว่าเลิศ อ่ะทุกคนดู อย่างนี้เลยจ้ะ ฉ่ำได้ฉ่ำนี่ โอ้โหตามด้วยน้ำจิ้ม แบบนี้ เข้าปาก มันมีความหอมความมันเนาะ
คุณผู้ชมเฮ้ยอันนี้กินง่าย คราวที่แล้วว่า ของคุณนุ่นน่ะมันกุ้งมันปูก็เป็นแบบ homemade ต้องสั่งจองอันนี้คือเซเว่นมีป่ะ
เซเว่นยังไม่มี
เซเว่นยังไม่มีต้องเป็นบิ๊กซีคาฟูโลตัสเนี่ย
ท็อปมาร์เก็ตท็อปมาร์เก็ตมีนี่
เท่านั้น
ไม่นี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
แต่พันท้ายน่าจะหาซื้อง่ายกว่านี่ครับผู้ชมอันนี้ มันอย่างเงี้ย สามชั้นเกรียมเกรียม เราไปจุ่มกับมันกุ้งโอ้โห
โอ้โห มันฉ่ำอ่ะ มันเลิศอ่ะมันหอมอ่ะ
นี่มันเป็นหมูกระทะ tony ton นะเธอต้องทำให้ฉันกิน
ได้เลยแม่
ฉันจะกินอย่างเดียว
ได้ตายแล้วอร่อยมากเลยอ่ะ ขอบคุณครับเมื่อกี้กินเข้าไปแล้วรสชาติเป็นไงไหนบรรยายหน่อยแม่
คุณผู้ชมเวลาเราผัดกุ้งกระเทียมพริกไทยอ่ะ
อืม
และไอ้มันตรงหัวกุ้งขูดมารวมกับไอ้กระเทียมพริกไทยที่เราผัดประมาณนั้น
อืม
เวลาคุณผู้ชมกุ้งกระเทียมพริกไทยอ่ะและไอ้น้ำตรงที่มันรวมหัวกุ้งตรงมันด้วยอ่ะเป็นอย่างนี้อร่อยเลยนี่คือคลุกข้าวสวยร้อนๆได้เลย
อืม อืม ใช่แค่นั้นเลยโอ้โห ทุกคน
อะไรโดนจิตโดนใจให้เธอใช้มันกุ้งในการกิน
ความมันกุ้งอ่ะเป็นคนชอบกินกุ้งด้วยแล้วแบบเราจะไปเอาแบบ คือถ้าแบบไปซื้อกุ้งมาหลายๆอันมาทำเองมันก็ยุ่งยากเราซื้อแบบกระปุกแล้วแบบ
ฉันชอบกินมันปูแต่ว่าอย่างนี้เลิศ
อืม พอสู้มันปูได้ไหม
อะไรนะ
พอสู้มันปูได้ปะ
ฉันว่าอร่อยกว่า
อืมเหรอ
หมายถึงว่า มันมีมันปูอ่อง
อืม ไหนลองผสมดิผสมกับน้ำจิ้ม เราจะได้กินทีเดียวง่ายๆดูซิว่าจะเป็นไง
จะว่าไม่ควรจะเลยเพราะว่าอร่อยมาก
เหรอ
กินอย่างนั้นได้อยู่แล้วอุ้ยอร่อยจริงๆอันนี้เป็นแบบผสมใช่ไหม
ผสมกันอืม อืม อืมโอ้โห
ดีเหรอ
ดี
คุณผู้ชมขอลองแบบ
ดีมาก ดีมากอืม
เน้นๆนี่คือมันกุ้งใช่ไหม เราตักมาราดหมูเลย
ใช่
กับน้ำจิ้ม อย่างนี้เลยเนี่ย มันกุ้ง กับหมูหมัก
มัน เน้นๆ แล้วปกติอ่ะกินมันกุ้งบ่อยไหม
ฉันชอบกินฉันไม่ติดตู้เย็นเลยเนี่ยเธอเปิดตู้เย็นเธอก็จะเจอมันกุ้งมันปู
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ใช่ แต่ว่าจะกินเป็นอ่องมันกุ้งมันปูมันจะมีไข่ผืสม
อ ม อ่า
มันจะคลุกข้าวมันดี
อ่า
ปิดก่อนไม่ปูแล้วฉันปิดกระทะไปแล้วแป๊บหนึ่ง
โอเค
คุณผู้ชมที่เราพักกระทะก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
อ่า
ช่วงนี้กระทะเกี้ยวกาดมาก คุณผู้ชมข้อดีของกระทะเทฟลอนแบบนี้นะ คือเนี่ย ไอ้ที่มันดำๆติดกระทะ เช็ดออกได้เลย
มันรสเนาะ โอ้ยมันฉ่ำแบบ นี่เชื่อปะนี่เชื่อว่า
ไม่เชื่อ
ยัง ยี่ห้ออื่นทำมาแน่เชื่อไหมหลังจากออกช่องเม่ามอยไปเพราะมันดังไงเข้าใจปะ
ไม่ฉันเพิ่งรู้ว่าพันท้ายมีมันกุ้ง
นี่ก็เพิ่งรู้ นี่ไม่รู้ว่าพันท้ายมี
อ๋อคือพอรู้ว่าจะต้องมีหมูกระทะบ้านเพื่อนยาย tony ton ก็คือไปเดินท็อปหากิมมิคให้กับตัวเอง
ไม่คือตั้งใจอยู่แล้วว่าต้องเอามันกุ้งแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าจะเอามันกุ้งยี่ห้อไหน คือถ่ายมาหลายๆ EP สูตรเนี้ย ได้สู้คนอื่นได้ปะ ตามจริงเลย
ได้
ชอบของใครที่สุดอยากรู้อันนี้พูดได้ไหม
ชอบของพี่เอที่สุดหมูกระทะตำลึงโอ้โหที่สุด
ตำลึง ทำไมอ่ะคือใส่แค่ตำลึงแล้วก็กินอย่างเงี้ยหรอ
คือหมูกระทะเขาอะหนึ่งคือเขาพี่เอเขามีความเป็นคนแบบกินเต็มที่ ดังนั้นหมูกระทะเขาจะจัดเต็มเตาถ่านแบบ
อืม
ปิ้งกันจนแบบไอ้กระเบื้องรองเตาแตกไปเป็นแผ่นเป็นแผ่น
งู
แล้วก็หมูก็เยอะจัดหนักแล้วน้ำจิ้มเยอะแล้วพอเจอตำลึงอะ
อืม อืม
กับไวๆอะโหอร่อยมากคุณผู้ชม
อืม อืม
อันดับสองให้นบลัก
อ่า
มันกุ้งมันปูเนี่ย
อืม
กับ tony ton เนี่ยตีคู่กัน
หุย
อันดับสามฉันให้กระจังหมูกระทะกิมจิแล้วใช้ไข่แทนน้ำซุป
อืม อุ้ย
ใส่ไข่เป็นไข่ตุ๋นทำเป็นไข่ตุ๋นแล้วใส่กิมจิอร่อยมากเหมือนกัน
จริงเหรอ
EP ล่าสุดคือได้สอดอ
อืม
แต่ละคนก็คือเอสุปชัย
อืมเราจะไปสู้อะไร
นบลักก็เนี่ย tony ton ก็คือที่
คือรู้สึกว่าแบบเป็นเกียรติ tony ton มากใครจะคิดว่าในชีวิตหนึ่งอ่ะเราจะได้มีโอกาสมาออกช่องระดับประเทศอ่ะทุกคนคือแบบเป็นช่องที่เราตามมาตั้งแต่เด็กอ่ะคือเราดูตั้งแต่เราอายุแบบ12ขวบอะไรเงี้ยเข้าใจป่ะมันเป็นความฝันมากแล้วแบบได้มานั่งคู่กับซุปตาระดับประเทศเราติดตามเขาตั้งแต่เด็กเราติดตามทุกผลงานของเขา
ตอนแรกอ่ะคุณผู้ชมกะว่าเนี่ยพอดูคลิปนี้จบเดี๋ยวจะไป
แล้ว อืม
subscribe ช่องนี้ต้นตอนนี้ไม่แล้วนะเพราะคุณผู้ชมรู้แล้วว่าอ๋อเป็นช่องที่ไม่ได้มีสาระอะไรเท่าไหร่แล้วก็เป็นช่องพูดไปเรื่อย
อืม <laughs> เออ ไม่คือเราดีใจจริงเราอ่ะพี่เม่ามอยอ่ะทำ YouTube มาด้วยกันมาตั้งแต่ไม่ได้ด้วยกัน
นั่นแหละพร้อมๆกัน
เริ่มพร้อมๆกันเพราะเราจำได้ว่าเราเริ่มทำก็เราเห็นพี่เม่ามอยไปกินแล้วเรามองเลยว่าคนเนี้ยดังแน่นอนเพราะนางมีความเป็นซูเปอร์สตาร์ในตัวเองไม่ว่านางจะกินอะไรนางจะดูอร่อยซึ่งความจริงแล้วมันอร่อยจริงเราถามเขาเขาก็บอกอร่อยจริงๆเหมือนที่เขากินแล้วเขาแบบเป็นมีคนที่มีความพรสวรรค์นะเรารู้สึกดีใจมากที่ได้มาออกช่องเขาคือเราแบบ คือชีวิตเนี้ย
นี่ก็ติดตาม tony ton มาตั้งแต่แรกเลย
เอาดีๆ
นะคะ ก็ขยันก่อดราม่าต่างๆมากมาย
<laughs> ดราม่าแรกที่พี่เม่ามอยมาคอมเมนต์คือเจเบียร์ปะ
เออใช่
จริงหรือไม่ครับพี่เม่ามอยพี่เม่ามอย <laughs> อร่อย
ว่าไงว่าไง
อร่อยใช่ไหม
อร่อยจริงๆคุณผู้ชม แต่มันก็จะมีความเลี่ยนนะถ้ากินเยอะ ต้องเอาน้ำจิ้มเปรี้ยวหวานมาตัดหน่อย
ก็จริง ไม่คือกินผักอะช่วยได้คือต้นอะเป็นคนชอบกินผัก
ใช่กินผักบีบมะนาวเลยคุณผู้ชม
ใช่กินผักคู่อะมันจะทำให้หายเลี่ยนได้ช่วยได้
แล้วก็กินผักเยอะๆนะ
อืม
ก็จะช่วยลดการดูดซึมไขมันได้ด้วยแต่ถ้าใครกินผักไม่ไหวทีละโล2โลอะไรเงี้ย
ก็
ชิมดูค่ะ add ไลน์ไปนะคะคุณผู้ชม
อืม
บอกเลยว่าดีจริงๆตั้งใจทำมาเป็นปี
อันนี้จริงๆนะพอกินของพี่แล้วมันไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าอิ่มเลยอะหมายถึงแบบเราก็กินได้ปกติเหมือน
ไม่เกี่ยว
นี่เข้าใจว่าคือถ้ากินยาอาหารเสริมแบบลดน้ำหนักลดความอ้วนมันจะทำให้เราแบบโอ้กินได้แค่คำสองคำแล้วก็คือแบบไม่กิน
เอาจริงนะแบบนั้นคือง่ายสุดเพราะว่าอะไร
ใครๆเออ
พอไม่กินก็ไม่อ้วน
เออก็จริง
แบบทำไมของฉันทำเป็นปีเลย
อืม
เพราะว่าโจทย์คือ อยากกินเหมือนเดิม แต่ไม่อ้วน
อ่า
โอ้โหยากเลยพูดตรงๆยากมาก
เออ อ่า
ก็เลยคุยกันว่ายังไงก็ต้อง enjoy eating เหมือนเดิม
อืม
ประเด็นคือเราทำช่องกินน่ะกัจจังกับฉันน่ะ
อืม
ถ้าไม่หิวอะกินไม่อร่อยอะเอาสมมติลูกค้าจ้างไปอะ
เออจริง
เอ้าทำไมทำหน้าแบบกินไม่ลงอย่างนี้ล่ะคะ
อ่า
ก็ไม่รอดอีก
เอาตากล้องช่องเม่ามอยเนี่ยไปออกเย็บเก่งเลยปะ
ไม่ได้
หล่อไม่ไหวอ่ะ
เซ็นสัญญาแล้วไปทำได้ทุกอย่างเลยยกเว้นรายการแบบ แต่ไม่ได้จริง
<laughs> ทำไมต้องพูดอย่างเงี้ยเม่ามอย
รอเล่น คำถามแรกที่ถามคือเลขมงคลคืออะไร 49 52 54 56
ไม่ ไม่ใช่คำถามแรกเราจะถามเลยคุณเม่ามอยครับ
คุณเป็นรุกหรือเป็นรัก
คุณเม่า
คำถามที่2เลขมงคลคืออะไร49
เออ
52 54 56
ก็เลขมงคลไงคุณชอบเลข
ชอบท่าไหนอย่างเงี้ย
<laughs> ไม่เคยถามผ้าไหนไม่เคย
คือดูไม่เคยจบเลยคุณผู้ชม
เพราะว่าเสร็จก่อน
ไม่คือฉันรับไม่ได้
<laughs> แต่รู้หมดเลยนะว่าถามอะไรอ่ะ <laughs> คือรู้หมดเลย
เอาเหรอ มันเป็นรายการกระเทยชอบดูคุณผู้ชมเธอเอียบเก่งมีความหมูสับไข่และผัก
เออ อืม
พอแล้ว
พอแล้วเหรออ่ะอีกชิ้นหนึ่ง ขอน้ำจิ้มหน่อยไหม คือถ้าใครกลัวเลี่ยนอ่ะ ผักก็ช่วยได้
ใช่
อืม
ใครกลัวเลี่ยนงูก็คือผักช่วยได้อ่ะ
ไม่ฮะเขาจะฟังออกมา
ไม่น่าไม่ออก คุณผู้ชมช่องฉันคือคนผู้หญิงเรียบร้อยอะผู้หญิงเรียบร้อย วัยมหาลัย วัยทำงานเป็นคุณแม่เลี้ยงลูกอะไรเงี้ย เคยมีครั้ง
อืม
เวลาอยู่กับพี่การเนาะบางทีฉันก็มีล้อแบบพูดสองแง่สองง่ามหยอกกันอะไรเงี้ย
อืม อืม
คุณผู้ชมก็คอมเมนต์ว่า
อืม
แต่ก่อนให้ลูกดูด้วยตลอดเลยนะคะเดี๋ยวนี้ไม่กล้าให้ลูกดูด้วยแล้วค่ะเพราะว่าแบบ
เออ
พูดจาสองแง่สองง่ามค่ะ
<laughs>
วันนั้นเขามานอนไม่หลับเลยคุณผู้ชมเพราะรู้สึกผิด
อยากให้เขาภาวนาขอให้เขาอย่าเปิดไปเจอช่อง tony ton อย่าให้ลูกเขาเปิดไปเจอรายการเย็บเก่ง
คือบล็อกอ่ะคุณผู้ชมต้องบล็อกรายการนี้ไปเลย
อืม <laughs>
เฮ้ยแต่ว่าเขาทำรายการใหม่ กูรูรักก็คือจะเน้นแบบ
อืม ความรักเลย
เป็นเรื่องของความรักให้แบบข้อคิดอุทาหรณ์คือ
ใช่ ถูกต้องอืม
นางบอกว่านางอยากพยายามจะโตขึ้น
อืม
คอนเทนต์อยากจะโต
อืมเราอยู่บนรถมาสักพักแล้ว
ขึ้น
ตั้งแต่แรกมันก็18บวกคนจำเราใน18บวกละเราอยากให้คนเห็นอีกมุมหนึ่งว่าเฮ้ยถ้าเรามาถ่ายรายการ เราไม่พูด18บวกเราก็พูดได้ เราก็ถ่ายได้อะไรเงี้ย
แต่ว่ามันกุ้งเนี่ยคือชนะเลิศ
ชอบใช่ไหม อืม ฉ่ำมาก ตาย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 
ผักเปื่อยดีมากเลยอ่ะ
ได้กินมันกุ้งกับได้มาออกห้องเม่ามอย ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอะไรอ่ะ คนนี้ต้นไม่เคยเสียดายไม่เคยเสียดายละกำไรชีวิตละหลังจากวันเนี้ย
คุณผู้ชมเห็นหรือยังอะว่ามันไม่มีความน่าเชื่อถือมันพูดไปเรื่อยไปเรื่อย
<laughs> ใครไม่อยากมาออกช่องเม่ามอยอะถามคนดูอะ มันช่องแบบคือช่องดังอะเข้าใจปะตามมาตั้งแต่เด็กอะตั้งแต่12ขวบอะพี่ จำได้เลยแบบที่พี่แบบรายการเนี่ยช่อง
ฉันอายุ25เหมือนกันเท่าเธอ
เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ <laughs> โปะแล้วนะ
เพราะพี่การเนี่ยอายุ27ฉันก็เรียกเขาพี่ตลอด
เอาเหรอ
ฉันยอมรับนะว่าฉันไม่ได้คาดหวังกับหมูกระทะของเธอเท่าไหร่
จริงเหรอ
แต่เธอทำคะแนนได้ดีมาก
ก็มันอร่อยมันฉ่ำไง
ฉันไม่ได้คาดหวังจริงเพราะว่าทุกคนที่เคยมาหมูกระทะบ้านเพื่อนอะ
อืม
ทำไว้แบบทำคะแนนไว้สูงมาก
จริงเหรอ
คือไม่เคยมีใครมาแบบเฉยๆอะ
อืม
นอกจากมีได้ที่แบบ เป็นหมูกระทะด่าผัวก็คือจะเน้นการด่าผัว
อืมแต่นี่คือเกินคาดใช่ไหม
เกิน
เป็นไงล่ะ
ของยายมิกก็เป็นร้านแบบร้านอร่อยอะ
ถึง อืมถึงแม้ว่าเนี่ยจะพูดไปเรื่อยแต่เนี่ยตั้งใจรู้แล้วว่าเราจะมาเจอพี่เม่ามอยเว้ย เราต้องหาสิ่งที่ดีที่สุด สิ่งที่อร่อยที่สุดมากินกับเขาเพราะเขาคือไอดอลเราในการทำงาน เขาคือคนที่เราติดตามแล้วก็เราทำตามเขาทุกอย่างย้อนกลับไปดูที่เขาบอกว่า tony ton เป็นยังไง นั่นแหละครับ tony ton ตามมาจากคนนี้ครับ
คุณผู้ชมสำหรับหมูกระทะบ้านเพื่อนวันนี้นะคะเป็นหมูกระทะมันกุ้งเสวย
<laughs> อืม
ของพันท้ายนรสิงห์โอ้เหมือนเขาเข้าซื้อคลิปนี้ของเราเลยแต่เขาไม่ได้ซื้อ
เออ
แต่ยาย tony ton ดันซื้อมันกุ้งเสวยของพันท้ายมาอ่ะโปรโมทให้ถือว่าเป็นมันกุ้งที่ราคา affordable คุณผู้ชม
อืม
สามารถหาซื้อมากินได้กระปุกละ
อืม
160ซึ่งกระปุกหนึ่งเนี่ยเอาจริงแบ่งกินได้ประมาณ4คน
อืมจริง
4คนปกติ เพราะว่าของเรากินเนี่ยก็เหลือประมาณครึ่งๆของข้าวเม่าจะเหลือเยอะเหลือน้อยกว่านิดนึงเพราะข้าวเม่ากินเยอะกว่า
เหลือใช่เหลือครึ่งหนึ่งอะ
tony ton ข้าวเม่าตักเป็นคำๆเลยแต่ว่า
อืม
กระปุกหนึ่งแบ่งได้4คนก็ตกคนละประมาณสัก40 บาท
อืม
40 บาทเนี่ยก็ถือว่าไม่แพงสำหรับมันกุ้ง
ใช่
เพราะว่าถือว่าเป็นอาหารที่มีราคาแพงและที่สำคัญคือมันฟินมาก
จริง
ต้องลองจริงๆหมูกระทะมันกุ้งเสวยคุณผู้ชมนะคะวันนี้ต้องขอบคุณ tony ton ด้วย ที่มาสร้างความอร่อยในช่องของเราแล้วก็อย่าลืมนะคะ
อืม
ไลน์แอด ไปแล้วคุณผู้ชมถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กับช่องเม่ามอยด้วยแล้วก็คลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยคลิปนี้ไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้น้องมอสอุ้ยเหลือเยอะอยู่นะคะน้องมอสน่าจะหิวแต่มันกุ้งดีจริง